นี่มะม่วงต้นนี้อร่อยครับขวามือนะครับ
เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
ครับ ครับต้นนี้อร่อยครับพ่อ
ก้ามปูเนี่ย
มันเป็นพันธุ์โบราณต้นหนึ่งแล้วก็เป็น
ก้ามปู
สวย
แคบครอง
สีสดใส ใกล้แล้วเนี่ย
เยอะเลยนะโอ้โห
ข้างบนก็เอาจากนี้ไป
โอ้โห นี่ดอกไป
แวนด้า
แวนด้านี่แวนด้าเนี่ย
ของปลอมหรือของจริง
ของปลอมไหมเนี่ยโอ้โห เต่งเลยเว้ย
ควีนนะควีน
เนี่ยโอ้โห กลีบโตเลยนะ
มีอะไรควีนสิริกิติ์
มันแล้วก็มีพวก
อันนี้แวนด้า
ใบก็แข็งดีโอ้โหก้านโตเลยเนี่ย โอ้ สวยอย่างนี้เป็นเดือนเลยเนี่ยอยู่เป็นเดือนเดือนเลย
ครับออกปีละครั้งแต่มันก็ทนอยู่
เป็นเดือน
หน้าหนาวหน้าหนาว
แวนด้าหน้าหนาว
ผมเคยสังเกตว่าไอ้เจ้าเนี่ยครับไอ้เจ้าเนี่ยเหมือนแมลงเห็นไหมครับหน้าตาจะเหมือนแมลง
เอาหน้ามาเทียบ
มันออกแบบมาเหมือนแมลง
อันนี้ของไทยหรือของต่างประเทศ
กล้วยไม้กับคน
ของเขาต่างประเทศ แวนด้า
แวนด้า
ชื่อมันก็มาแวนด้าอยู่แล้ว
ฟ้ามุ้ยใช่ไหม
ไม่ฟ้ามุ้ยก็อีกสีหนึ่ง
เล็ก
สีมันจะออกม่วงฟ้าครับม่วงฟ้า
ฟ้ามือเสียงม่วงม่วงฟ้าฟ้า
มุ้ยสี
ฟ้ามุ้ยสีม่วงใช่ไหม
ไอ้นี่มันแวนด้า แวนด้าขาวสวย
อ้าวอันนี้ไม่ใช่แวนด้า
แวนด้าแต่มีแวนด้าขาวก็มี
ดูเจ้าของ ดูหน้านี่เจ้าของว่าไง
เอามาจากไหนครับผมเคยซื้อตัวที่มันเป็นแบล็คนะครับ
โอ้
ดำเลยนะครับ
มีเหรอ
มีครับดอกใหญ่
ดอกแวนด้านี่เหรอ
ใช่ครับแวนด้าแต่เป็นแบล็ค
เหรอ
เกือบดำครับ
อ๋อ มีแต่หนังสือเขาเขียน Black Tulip เขาจะพยายามผสม พยายามบีบไอ้ทิวลิปให้มันสี black
ผมก็ซื้อมาเลี้ยงที่นี่แหละครับพ่อ
แต่ก่อนนี่ บท ตำราเรียนภาษาอังกฤษเรื่อง black tulip
สวย
ไม่ก็ไม่ค่อยได้เลี้ยง
โยมมาจากอ่างทอง
โยมมาจาก อ๋อนี่โยมมาจากอ่างทองมีอะไรทำมั่ง
เยอะแยะเลยค่ะท่าน
เยอะแยะเลย
เอาเลยทำเลยทำเลย พวกนี้สมโซมยังไม่รู้เนี่ยจำปา
แม่
จำปาทำไมมันโสมๆจังเลย
ชายเปียก
มันเปียก
เมื่อกี้ไปจิ้มไอ้ถาดไอ้กระหล่ำไงท่านยกกระหล่ำมาถาดกระหล่ำมันดูดน้ำเข้าไปตอนแรกมันจิ้มนิดหน่อย พอนานๆดูด
มันสนุกนะทำกันเนี่ยเพราะเราทำอะไรมันไม่ได้มาก ถ้าไปอยู่กับเครื่องยนต์เราดัดแปลงไงมันก็ได้ตามใจเราไอ้นี่มันไม่ได้ตามใจเราทีเดียว มันจะต้องค่อยๆให้อาหารมันให้องค์ประกอบมันอะไรอะไรโอ้โห
เป็นปีๆ
ดูเพราะท่านสร้างคนนี้ยิ่งยากกว่าพวกนี้เยอะอีกหลายเท่า
มันมีความเที่ยง ยังไงเมื่อขึ้นตามนั้นให้องค์ประกอบ
คนนี้คนพลิกไปพลิกมาได้เยอะเลย
นี่อะไรเนี่ยเป็นชั้นชั้นชั้น
อะไรครับ
ต้นห้าง ทำอะไรห้างมั่งรถ ทำอะไรมั่งรถ
เอาเพิ่ง เมื่อวันก่อนเนี่ย รถคันใหม่อ่ะ เนี่ย
เนี่ยรถนั่นเนี่ย
ถามไม่รู้กี่รอบ
ฝรั่งเขามาดูแล้วบอกนี่มันรถหรือเปล่าเนี่ยของเราทำไว้หรือเปล่า
คันนู้นทาสีดำเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวว่าที่ทาสีขาว
ดำเจ้าขาว เห็ดไม่มีแล้ว
มีแต่ร้าน ไม่มีเห็ดเหิดแล้ว
จำเจ้าตุ๊กดวงดอกไม้ได้อยู่
สีก็ไม่กำลังช้อปปิ้งต้นกล้าค่ะ
เนี่ยครับ
อ๋อ
ลูกชายเจ้าตุ๊กดวงดอกไม้
อ๋อเหรอ
ไม่กำลังช้อปปิ้งต้นกล้ามะละกอ
โอ้โหเอาเลยเอาเลยใครจะเอากล้าไปปลูก
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วโอ้ขายดีจังเลย
อยู่ด้านนู้นฮะ
ขายดี
นี่อะไรครับ
ไปปลูกบอกว่าหมดแล้ว
โอ้โห ขนาดนั้นเชียว
ไป 2,000 กว่า
ขายดีขนาด
5 โมงย้ายบ้าน
เอ้หลวงพี่ทำไมมะค่า
ว่าได้คนยกตู้เย็นทุก
อันนี้รุ่นสอง
ไหนตู้เย็น
ถ้าจะคุณจะเอาไปแช่ไอ้เมล็ดพันธุ์
โอ้
คุณจอย
ครับ
เอาเลยเอาไปปลูก เอาให้มันกินให้ โอ้แล้วเนี่ยลงอะไรลงอะไรนี่เพาะกล้านั่นเหรอ ต้องเห็ดเหรอ
ต้องเห็ดค่ะ
อ๋อมีเห็ดเหรอ
มันชื้นมากค่ะ
เราก็มา
ลงนู้นไม่ใช่หรอครับ
ปีนึงให้เยอะมาก
ผสมเตรียมอาหารให้ต้นไม้ก่อนพอเตรียมอาหารให้ต้นไม้เสร็จแล้วลงที่เรื่องใหม่
โอ้ยมีบุญเนาะเนี่ยมีคนมามีพระมีเจ้ามาดูแลให้ โอ้โห
ว่า
ต้นว่าต้นว่า
เดี๋ยวเอาส่งอินเดียไปปลูกนอกลงปุ๋ยเดี๋ยวให้เจ้าดูแลให้
มีบุญนะ เฮ้ยมีบุญ
ครับกันเกากับจำปาทอง
ปลูกใหญ่กว่าที่สวนอีก
กันเกาจะต้องมีเทคนิคเพาะเม็ดแต่ว่าจะเกิดยากหน่อยแต่ก็เกิดครับ
ขามแขกเปล่า
เดี๋ยวให้มันออกลูกก่อนครับมันมีอีกตัวนึงครับที่หน้าพ่อในบ้านเรา ยอป่า บ้านเรา ดอกมันจะหอมเหมือน
โอ้ โรงเส้นไทยมาชื่อเส้นไทยเลยเหรอ โอ้ นู่นไงกำลังทำอยู่เหรอ
วันนี้ทำอยู่ป่ะยะ
ทำอะไร ออกดอก
เนี่ยดาบ
น้ำเตยไอ้น้ำอะไรนะ
ดาบ
ดอกนี่ไม่เคยเห็นเพิ่งดอก
งา
เพิ่งเคยเห็นดอกมัน
หอมนะคะ
นี่ไงดอก
คือจะหอม
มันออกดอกเหมือนพวกลิ้นมังกรพวกนี้แหละครับ
ระเบียงชั้นสาม
หอมแบบฉุนเลยอ่ะก็จะเป็นพวกไม้ฟอกอากาศเหมือนพวกไอ้ลิ้นมังกร
มันเก่งนะมันได้มีใบเป็นฟอกอากาศได้
เขาว่าอย่างนั้นว่า
เราก็ว่าตาม
เขาว่าให้เอาห้าหาร ทหารไม่ลงตัวเราเลิกใช้
5% นี่ฟอกได้เปอร์เซ็นต์เดียวก็พอ
จะมีพื้นที่ที่
โอ้ตรงนี้เลยเป็นที่ร้างเลยแต่ก่อนนี้เป็นที่ช่างข้าวขาย เดี๋ยวนี้เป็นที่ร้างไปเลย ย้ายไปที่โน่นไปเครื่องช่างเอาไปที่โน่น
ยากนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ช่างข้าวแล้ว
ต้นใหญ่ๆก็ไม่เห็น
จริงๆอายุมันได้นะครับแต่เขาบอกว่าเหลียงเนี่ยต้องพึ่งพาการติดลูกด้วยป่า
อ๋อ ทำไมได้กินอ่ะแล้วทำไมของเราไม่ได้กิน เอาตู้เย็นไปเอาเขาเอาตู้เย็น
เทียบไปคุยหลังมา
เคนคุยหลังเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
คุยแล้ว
เมื่อกี้ยังอยู่นู่นอยู่เลย
เขาพูดเดี๋ยวรับเขานี่เลย
เข้านี่แหละ
ทราบว่า เขาทำเป็นให้นกนางแอ่นมาอยู่
โอ้
อย่างนั้น
โรงเรือนสูงไหน
ผมนึกว่าของหลวง ผมนึกว่าของหลวงไม่ใช่ฮะเขาทำให้นกนางแอ่นมาอยู่
แล้วมันมาไหมเรา
มันลงทุนกี่ล้าน
เดี๋ยวนะ
แถวเทา
ผมคิดอย่างนี้ เขาอาจจะไม่ได้ศึกษาข้อมูลว่าไอ้นกนางแอ่นที่มันบินแถวเนี้ยมันสร้างรังกับหญ้านะครับไอ้นกนางแอ่นน้ำลายเนี่ยมันต้องทางใต้ครับมันต้องทะเล
อันนี้มันเคยเห็นเป็นดินใช่ไหมรังมันเอาดิน
ไม่ฮะเอาหญ้านี่แหละครับ ผมว่าจะได้แต่หญ้าแล้วมัน
เห็นว่าเป็นนกนางแอ่นนะแต่มันคนละพันธุ์ มันรถนางแอ่นคนละแอ่น
น้ำมาทีน้ำท่วม
เนี่ยแบบนี้สวยครับ
9 โมงแล้ว9 โมงกว่าแล้ว
เห็นไหม เยอะ ติดลูกเยอะมากเพราะว่ามันจะ แล้วมันก็จะทิ้งช่วง จะไม่ออกเลย เยอะ นี่ยางนาเป็นไม้ยอดสู
ดอกยางเต็มเลยน่าจะกินได้
มันนะ
มัน
แกะ ไอ้หัวไอ้ลูกไอ้มันนะ ที่ดอกข้างในแกะข้างในเม็ดแกะกินมัน เมากินมากก็เมา
มากก็เมาเหมือนกันแหละ
มันกินได้กินเคย
เมามัน
มัน แต่กินมากก็เมา
มีประโยชน์เป็นไม้เรือนยอดสูงเรียกฝนได้
เรียกฝนได้ด้วยอ่ะ
โอ้โหบรรยาย
เรียกลมเรียกฝน
เนี่ย บรรยายเลย
เขตเป็นนักอะไร
นึกถึงลุงจำลองเลยพูดซ้ำเดิมเหมือน
ลุงไม่มา อยากมีรอยเท้าหมาด้วย แกรอยเท้า
ผมพยายาม
ช่องเนี่ย
พยายามศึกษา
ช่องหมารอด
ช่อง
ว่าคนจะชอบนะคะ
ช่องธรรมชาติเนี่ย
ช่องทางธรรมชาติด้วย
ช่องธรรมชาติ
ยังเป็นน้ำครับตอนนี้น้ำยังซึมอยู่เลยนะยังไม่แห้ง
ควายควาย
ออกไปไอ้น้ำ
จับเดินได้แต่ตอนนี้มันยังเป็นน้ำ
นี่ดูที่นี่ดอกยางนั่น นี่ดู เต็มหมดเลย
ดอกยาง ดอกยางที่นี่เยอะเลย
นี่ไง กินได้ลองกินดูดิมันจะเปรี้ยว
โอ้ยกินหมด
ยางนาครับมันจะเปรี้ยวครับ
เอาไปผัดได้ไหม
เขาทำ
เขียวนี่นะ
อ๋อเหรอ เอาไปผัดเลยนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย
มันหอมผมชอบมันหอม
เฮ้ยกินเลยเหรอมันไม่เลื่อนญี่ปุ่นเหรอ
อ้าวขี้ฝุ่นก็ธรรมดา กินแล้วภูมิคุ้มกันดีขึ้น
ที่ฝุ่นไร้สาร
ใส่ปากเฉยเลย
ลองดู
ไม่เอา
คนกรุงเทพมาไม่กิน
เขาเป็นไม้ใหญ่
โอ้ยที่นี่มันไม่เป็นไรหรอกมันมีแต่ธรรมชาติ แม้จะมีแบคทีเรียก็แบคทีเรียดีแบคทีเรียขาว แบคทีเรียธรรมชาติ
อีสานเนี่ยเขากินนะครับดินเนี่ย
อีสานกินดินเลยเหรอ
กินครับดินมันจะมี
อ้าวจะเป็นคนอีสานต้องกินดินให้ได้ทีเนี่ย
เออใช่ ต้องหัดนะ ต้องหัดกินดินข้างส้วมก่อน
โอ้โห พ่อ จะได้เป็นอีสาน จะเล่าได้ไหม
จะมีเป็นที่ โอ้ยนาขึ้นอยู่กลางถนน
กินเคยกินยังเนี่ย
เฮ้ยสิ
มันจะมีดินชนิดนึง
เรื่องจริงนะเนี่ย
เวลาเขาท้องคนท้องจะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
มันจะเป็น
ดินสอพองดินสอพอง
ครับ
ดินสอพอง
บอกให้เจ้าลุนกินนะ
กินอะไรมันคลอดแล้ว
มาแล้วยังนะ
มันคลอดแล้ว มันไม่แพ้ท้องแล้วมันคลอดแล้วมันกินเนี่ย
ไอ้ เจ้าเก๋ครับพ่อครู เก๋มัน ติดกินไอ้ดินรัง แมงหมาล่านะครับ
เหรอโอ้โห
ติดตัวนี้มาก
โอ้โห
มันอยู่อเมริกาต้องส่งไปให้มันนะครับ
โอ้โห อะไร
ไอ้รังหมาล่าเนี่ยแหละครับ
นี่
มันชอบมาก มันติดกันแปลกๆ
รสชาติเป็นไง
ผมก็ไม่เคย เหมือนเคยลองชิมแต่ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าชิมหรือเปล่า
ช็อกโกแลตเลยไปกินตามรากผักไง
เขาติดว่ามันหอมครับ เวลายิ่งโดนน้ำมันจะหอม
คุมโปงแล้วนะหลวงพ่อสอน
ใช่หลวงพ่อสอนครับ
อาบแดด
หลวงพ่อสอนท่านก็จะเดิน มันปลอดภัยรถไม่มี
เออเปล่า
ไม่หรอกครับ
นางเออเปล่า โอ้โห คนเดียวเลยนะ เอาคนเดียวเลยนะ
อาบแดดเนาะ
เอาคนเดียวเลย
ตัวดำ อาบแดด
หันหลังนี้เด็กไม่แสบตาเลย
สบาย
นี่สีชมพู
เอาไปผัด
โอ้สีสวยด้วย
ยิ่งกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบ เยอะกว่า
ในเขตว่าไปทำชา
ในเขต
กีเขาหยิบจากพื้นนี่แหละเขากินเลยอ่ะ ไม่ล้างไม่อะไรเลย
อาลิ
ขอบคุณครับท่าน ผมจะภูมิต้านทานไม่แข็งพอมั้งครับ
ท้องเสียเลย
อาจจะท้องเสียได้
ภูมิไม่แข็งพอกินเลย
ก็วันแรกที่มาเหยียบที่พระราชธานีมันมีบ่อน้ำ สีเขียวๆอ่ะเขาบอกให้กินน่ะ เขาขุดไว้ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ยที่มากับพ่อท่าน
ลุงไม่ล่งวักกินเฉยเลยนะ
โอ้ยเขากินแม่น้ำคงคาเลยไม่ล่มอ่ะ
บอกเจ้าเอกบอกตายตาย ตายแน่
แต่ผมอยู่เลยบอกว่ากินเป็นมาเลยคนกรุงเทพเนี่ย อยู่ในบ่อ มีแต่ขี้โคลนว่า แต่มันใสนะฮะ มันใสเขียวเลยอ่ะ
ไปส่องกับไฟฉายดูบอกว่ามีตัวดุ๊ก
แล้วพวกที่เขาพวกดาวๆนะเขาก็กินให้ดูบอกกินได้ที่นี่
เอ้าคุณมาใหม่ๆพายเรือข้ามฟากไปบิณฑบาต
ฮะ
น้ำมูลเนี่ยกินได้
กินได้เลยฮะอ๋อมาเร็วด้วย
ไปอยู่ไปตอนนี้ไม่ได้
อ๋อมา
นี่เราชิมดู
2 โล 3แล้วค่ะ
หมาวอ
พอดีพอดี
2 โลแล้วเหรอ
2 โล 3แล้วค่ะ
ก็จะเป็น2 โล 4
ใช่มาวอมาบ้า
นี่ก็
เชียงใหม่
มาบ่อนี่ยอดมันกินดี ยอดมาบ่อ
นี่เป็นต้นไม้
ยอดมาว่อกินดี
เดินอย่างนี้เที่ยวที่เราไปเดินที่รีสอร์ท
มันสนุกกว่า
นี่ก็สนุกกว่า มันมีตัวมีของวิจัย อันนั้นเดินแบบคนปรุงแต่งให้เราเรียบร้อยแล้ว
2 โลกว่าแล้ว
2 โล 6
หวานหวานหวานเทียบเลย
2 โล 6ไปถึงก็2 โล 7
เข้าด้วย
เต่าเขียว
ที่นี่ปลูกตำลึงอย่างง่าย
ได้
ใจเอากระเบื้องมาเรียง
อันนี้เป็นตัวผู้นะ ตำลึงตัวผู้ครับ